สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับผมพามาชมการติดตั้งตัวอะเสนะครับ นะ บนหัวเสานะครับ ก่อนที่จะทำการ ติดตั้งตัวอะเสก็จะมีการตั้งระดับน้ำครับเห็นตรงนี้ครับเห็นไหมครับเป็นระดับน้ำ ของแต่ละเสาครับ ก็คือว่าตั้งระดับน้ำเสาทุกต้นให้เท่ากันนะครับผมเสาทุกต้นให้เท่ากัน แล้วทีนี้ก็จะวัดจากระดับน้ำตรงนี้ครับผม ขึ้นไปถึงแนวปูนข้างบนนะตรงขอบปูนด้านบนนะ ครับแล้วก็จะเขียนหมายเลขไว้นะครับตัวนี้ นะครับ หมายเลขไว้ นะครับแล้วก็จะ บวกลบจากเสาหัวปูนครับขึ้นไปเท่าไหร่ครับให้เท่ากันทุกเสานะ ให้เท่ากันทุกเสาแล้วก็ทำการเชื่อมเหล็กครับผมเชื่อมเหล็กด้านบนนะครับให้เท่า ดูทีละเสาดูครับ ดูเสาตัวนี้เห็นไหมครับวัดจากตัว ระดับน้ำนี่ขึ้นไปตรงหัวปูนครับผมด้านบนนะ หัวปูนด้านบนนะครับ เท่ากับ188ครับผมนะครับทีนี้เราจะวัดจากหัวปูนขึ้นไปตรงที่เราเชื่อมเหล็กที่จะวางอะเสครับผมนะ ให้บวกกันทุกเสาให้เท่ากันครับผมนะ ก็คือว่าเสานี้ต้นนี้188ใช่ไหมครับบวกไปเท่าไหร่ ครับอย่างสมมติว่าได้ให้บวกให้เท่ากัน195เอาต้นนี้195จากระดับน้ำถึงที่เราเชื่อมเหล็ก195ครับต้นนี้ก็ต้อง195นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันไหมครับจากระดับน้ำเห็นไหมครับจากระดับน้ำ วัดขึ้นไปจนถึง ตรงแนวปูนนะครับเท่ากับ190ก็จะบวกไปอีก5เซนเข้าเป็น195แล้วทำการเชื่อมเหล็กที่จะทำการวาง ตัวอะเสนะครับด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับจะทำการ ไล่วัดทีละเสาทีละเสานะครับแล้วก็จากวัดจากแนวปูนขึ้นไปข้างบนด้านบนนะตรงนี้ นะครับ